สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับสำหรับช่องของทนายโอนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษนะครับที่จะเปิดรับสมาชิกนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติเพื่อที่จะเป็นสมาชิก ในการปรึกษาปัญหาทางกฎหมายนะฮะกับบ้านทนายโอนะครับ โดยจะมีเงื่อนไขง่ายๆนะครับ เมื่อท่านสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะ โทรปรึกษาปัญหาทางกฎหมาย โดยตรงกับทนายโอหรือในทีมของทนายโอนะครับ ได้โดยมีกรอบเวลาอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะกับปัญหาทางคดีความที่ท่านจะต้องปรึกษาปัญหาทางกฎหมายกับทนายความ ประหยัดทั้งเรื่องเวลาค่าเดินทางนะครับ และยังได้รับสิทธิ์นะฮะในการรับส่วนลดนะครับ จากราคาว่าความนะครับลงในการทำคดีของแต่ละคดีด้วยนะครับ ครับตรงนี้ไม่ใช่ การโฆษณาในเรื่องของ ค่าว่าความนะครับ แต่เป็นการรับสมาชิกเพื่อที่จะเป็นทีม หรือเป็นสมาชิกในทีมของทนายโอนะครับ เป็นลูกบ้านของโครงการบ้านทนายโอนั่นเองนะครับ การรับสมาชิกรูปแบบใหม่ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ สมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ